สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอชิตาก็ได้มาที่สวนมะกอกของเราอีกมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ไม่ได้มานานนะคะ ก็คือมาสำรวจนะคะว่าต้นมะกอกที่เราปลูกไปนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ตายหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็ได้เห็นนะคะว่ามันเริ่มที่จะมียอดโผล่ขึ้นมา เล็กๆน้อยๆให้เห็นชื่นใจแล้วนะคะโอ้รู้ทำให้เรารู้นะคะว่ามันไม่ตายแน่ๆนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยทำการรดน้ำไปนิดหน่อยนะคะ ในการมาในสวนมะกอกแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของดอกไม้ใบหญ้านะคะ เพื่อนๆ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีดอกสีแดง สีเหลือง สีชมพูเต็มไปหมดนะคะ แต่มาวันนี้นะคะ ดอกไม้ได้เปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นสีม่วง สีขาวนะคะ เดี๋ยวจะอวดให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ เดินล่วงเลยมาไกลแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอชิตาจะ ลงไปสำรวจลำธารข้างล่างนะคะ ว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามอชิตามาเลยค่ะ ทางไปก็ลำบากซะจริงนะคะเพื่อนๆ ดูสิเนี่ย มีแต่ป่า โอ้ย ถึงแล้วน้ำ ลำธารจะลงไปยังไง ไม่มีทางลงเลย โอ้ยหนอ เดินลงมาจนถึงลำธารข้างล่างนะคะ เพื่อนๆอชิตาก็ได้มาเจอกับอันนี้นะคะ มันคือต้นผักชีฝรั่งนะคะ แต่ชื่อภาษากรีกเรียกว่ายังไงนะคะ ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามก่อนนะคะ อันนี้คือ ผักชีฝรั่ง <laughs> เออไม่ใช่ พูดผิด ผักชีลาว <laughs> ผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆมันกลิ่นมันเหมือนกันกับผักชีลาวนะคะ แล้วก็อชิตาก็เอาไปกินกับลาบนะคะ เอาไปทำแกงอ่อม เอาไปทำไข่เจียวนะคะ เนี่ยมันใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวอชิตาจะเก็บไปนะคะ วันนี้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ หอมด้วย นี่เลยเอาแล้วก็ระหว่างทางเดินลงมาก็ได้หน่อไม้ฝรั่งมาด้วยนะคะ เอาไปทำไข่เจียวนะคะเพื่อนๆ นี่ทั้งคู่เลย เดี๋ยวไปทำไข่เจียวทั้งคู่เลย ต้นงามมาก ผักชีลาวนะคะ แต่ว่าชื่อภาษากรีกยังไม่รู้นะคะ โอ้ย ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อาหารออร์แกนิกจากป่านะคะ เพื่อนๆนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมื้อเย็นนะคะสำหรับมื้อเย็นของอชิตานะคะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนลำธารส่วนตัวของอชิตาเลยนะคะ ก็อยู่ในขอบไร่ของเราเองเลยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้น้ำไม่เยอะแล้วนะคะ ก็มีเหมือนเป็นหาดนะคะ <laughs> เป็นหาดส่วนตัวนะคะ ที่แบบว่าอยากจะเล่นน้ำก็แบบว่าเล่นได้ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองหาที่เหมาะๆนะคะ ว่ามีตรงไหนที่จะพอให้เล่นน้ำได้บ้างนะคะเพื่อนๆ มีเขียดด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นั่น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  จับเขียดดีสบอ จ๊ะเอ มีปลาด้วยนะเนี่ย มีปลา <laughs> มโนว่าตัวเองกำลังเล่นมิวสิกอยู่นะคะเพื่อนๆ เล่นน้ำจนตะคริวกินนะคะ <laughs> สมน้ำหน้าตัวเอง <laughs> ก็วันนี้นะคะตะคริวกินแล้วก็เล่นไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จะต้องขอกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยน หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ ต้องขอเซ y ก o o d bye ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Yes <laughs> หนาวหนาว